สวัสดีครับ SirapopLive นะครับ วันนี้ก็มาพบกับการใช้งาน Ledger Nano X นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆใช้งาน Ledger Nano X นะ มันเป็น Ledger ที่สามารถเชื่อมต่อกับ Bluetooth ได้ นี่ฮะ Nano X มันจะมีปุ่มสองปุ่มตรงนี้ ตรงนี้อันนึงกับตรงนี้ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนใช้งานนะ มันใช้ง่ายกว่าไม่ต้องเสียบสายทุกครั้ง ในการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนใช้งานกัน ก็ไปพบกันเลยครับ ขั้นแรกก็เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป Ledger Live มาก่อนนะครับ ใน Play Store หรือ iOS นะ ก็ดาวน์โหลดมา แล้วทีนี้ก็ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว ก็คลิกเข้าไปเลย ก็เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บนึงครับ เมื่อเข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็คลิก get start ไปได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้เราก็ accept all ไปได้เลย เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ก็ set up your ledger ได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาเลือก ledger ของเรานะ ของผมก็จะเป็น Ledger Nano X เราก็คลิกไปได้เลยครับ ทีนี้ก็จะมี สาม ตัวเลือกนะ create new wallet restore secret recovery ไอ้ตรงนี้จะเป็น สิบสอง คำหรือ ยี่สิบสี่ คำนะ ด้านล่างก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นของ Ledger ในกรณีนี้ผมมี Ledger อยู่แล้ว ผมมี สิบสอง คำอยู่แล้วนะ ผมจะใช้ Recovery นะ ผมก็คลิกอันที่สองไปครับ เมื่อพิมพ์อันที่สองก็มันจะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ เราก็ตกกด continue ไปนะครับ โอเค ก็กด got it ไปนะครับ ทีนี้เขาก็ให้เราเปิดไอตัว Ledger Nano X ละ เราก็เปิด มันก็จะขึ้นคำว่า Welcome นะครับ เราก็กดคลิกปุ่มด้านขวาไปนะ ปุ่มที่มันเป็นแบบมีเหล็กโลหะอยู่ ก็คลิกไป คลิกไปนะครับ แล้วมันจะมีอันสุดท้ายนะ ที่บอกว่าให้คลิกทั้งสองปุ่ม เพื่อ validate แล้วก็คลิกสองปุ่มไป press both button โอเค ทีนี้พอเราเนี่ยครับ เราคลิกไปเรื่อยๆ มันจะมีคลิกสุดท้ายมันจะมีคำว่า set up new device นะครับ เครื่องหมายบวกเนี่ย เราก็คลิกสองปุ่มไปครับ จังหวะนี้ หรือว่าเราจะมี เราจะคลิก restore from recovery phrase นะ เป็นเครื่องหมายแบบลูกศรย้อนกลับ อันนี้คือใช้ สิบสอง คำเดิม กรณีนี้ผมจะใช้ สิบสอง คำเดิมนะ ผมก็คลิกสองปุ่มไป โอเค แล้วก็กด continue ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็ใส่รหัส PIN code นะครับ ผมก็มี PIN code อยู่แล้วนะ คลิกตรงนี้แล้วก็ set up PIN นะครับ โอเค ก็ select PIN ไปนะ ไม่มีอะไร แล้วก็ enter recovery phrase นะ เนี่ยครับ เขาก็ให้เราเอาคำที่เราเคยจดไว้เนี่ยมาเลย สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ คำก็ได้ กด next step ทีนี้มันจะต้องเสียบ Ledger ก่อนนะ โอเค ทีนี้ก็ถึงการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับ เราก็ add Bluetooth ได้เลยครับ นี่ก็ allow ไปนะ แล้วมันก็จะเจอเจอ Ledger นะ Ledger Nano X ละ ของผมตั้งชื่อไว้ละ ก็คลิกได้เลยนะ โอเค กด allow นะครับ ก็กด allow กด สอง ปุ่มนะ ในตัว Ledger กดได้เลย รอมันโหลด ตรงนี้ก็กากบาทไปได้นะฮะ เนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยก็ไปคลิกที่ My Ledger นะ ในแอปมันมันก็จะขึ้น device ของเรามาละ เราก็คลิกแท็บ Connect เลยนะครับ มันก็จะเชื่อมต่อกับ Ledger เราโดยใช้ระบบบลูทูธนะ โอเค ทีนี้ผมผมมี Bitcoin กับ Ether อยู่แล้วนะ ใน Account เนี่ยข้างล่างก็กดบวกได้นะครับ ทีนี้ผมจะไปดูที่ Wallet ก็ลองกด Add Account ก่อนนะ กด Receive มันมันยังยังไม่มีอะไร พอ Add Account ปุ๊บ อันนี้ผมจะผมลอง use Sync ก่อนนะ Sync โดยใช้ Ledger ก่อนอ่ามันก็จะ install app นะครับ มันจะอัปเดตเฟิร์มแวร์อะไรพวกนี้ก็รอไปก่อน ก็อัปเดตไป โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะให้เรา Open App นะ ใน Ledger เราก็กด สอง ปุ่มไปนะ ครับ เราก็กดตามที่มันแจ้งนะ กด สอง ปุ่มพร้อมกัน แรก ๆ มันจะ setting เครื่องก่อน ถ้ามันขึ้นอย่างเงี้ย เราก็กดที่ตัว Ledger เราทีนี้ก็รอประมาณ สามสิบ วินะ อันนี้ก็เสร็จละ อันนี้คือ sync sync กับโทรศัพท์ เวลาที่ Ledger มันเปลี่ยนโทรศัพท์มันก็จะเปลี่ยนนะ แต่ว่าไอ้ Account ที่ผมเคยสร้างมันยังไม่มา ต้องกด Add Account ก่อนนะ กลับมาที่หน้า Wallet นะ ผมก็กด Receive ดูนะ แล้วก็เลือกเหรียญเป็น Bitcoin นะ แล้วก็คลิกที่ตัว Ledger ของเรา ก็รอมันเช็คก่อนว่ามันเคยมี Account ไหม อ่า มันมันเจอหนึ่ง Account นะ กด Stop ได้เลย คลิกเข้าไปครับ มันก็จะเจอ มันจะให้เรา verify address ก่อน เราก็คลิกตกลงไปนะ เนี่ยครับ บี ซี หนึ่ง คิว หนึ่ง คิว บี เอส นะ เราก็ดูที่ Ledger Ledger มันจะขึ้น เราก็กดขวากับซ้าย แล้วถ้ายืนยันมันจะมีเครื่องหมายติ๊กถูก เราก็กดสองปุ่มนะ ก็จะถือว่าเรายืนยัน address นี้เรียบร้อยแล้ว เนี่ย ทีนี้มันก็จะมี Bitcoin ขึ้นมาละ ทีนี้ผมจะลองดูเป็น Ethereum บ้าง ก็กด Receive เหมือนเดิมนะ ก็ Network Ethereum Ethereum นะ ก็คลิกไปที่ Ledger Nano X ของเราครับ อืม ก็คลิกสองปุ่มนะ เวลายืนยัน มันก็จะเช็ค Account ของ Ethereum ที่เราเคยสร้างเอาไว้ ตัวนี้ไม่มีนะ ไม่มีไม่เป็นไรก็สร้างใหม่ได้ อ่า มันก็ให้ verify address นะ เอ็กซ์ อี ห้าสาม ดี ซี ก็เหมือนเดิมครับ ก็คลิก verify ที่ Ledger เรา จะสังเกตว่าข้อดีของ Ledger เนี่ย ของ Ledger Nano X ที่เราใช้กันมาเนี่ย เราไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับ เราใช้มันผ่าน Bluetooth อย่างเดียวเลย อันนี้มันเป็นข้อดีของมัน คือไม่ไม่ต้องมีสายให้ยุ่งยาก แล้วก็มันมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะ ตอนเสียบสายมันก็จะแสดงแบตขึ้นมา โอเค ตอนนี้กระเป๋าอีเตอร์ก็ได้ละ ก็ verify นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งาน Ledger Nano X นะ ก็ทำสะดวกต่อการใช้งาน เพราะว่าเราติดตั้งแอป Ledger Live ในมือถือ แล้วก็ใช้งาน Ledger ผ่าน Bluetooth ได้เลย ก็ทำให้เราไม่ต้องเสียบสาย เวลาจะ receive หรือว่า send อะไรพวกเนี้ย จะทำให้เราสะดวก ก็ไม่ต้องพกสายให้ยุ่งยาก แล้วก็มีแบตเตอรี่ในตัว ก็อยากฝากเอาไว้ช่วงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้มี Hardware Wallet สักอันหนึ่ง ก็เก็บไว้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาไม่แพงมากนะ ก็เก็บได้ก็เราเราจะได้มี Recovery Phrase นะ สิบสอง คำ ยี่สิบสี่ คำของเราเองอ่ะ เหรียญเราก็จะอยู่ในนั้น เราจะได้แบบเออไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเราแบบไม่อยากเก็บใน Exchange อะไรพวกนี้เราก็มาเก็บในพวกนี้ได้ โอเคครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ